สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการยกเลิกสมาชิกรายปีของแอปพลิเคชัน KineMaster นะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เป็น KineMaster เวอร์ชันห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวแอปจะกลายเป็นสีเทาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคำว่า O คาดอยู่นะครับ โดยเวอร์ชันนี้สมาชิกพรีเมียมจะมีค่าใช้จ่ายรายปีอยู่ที่ปีละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ในขณะที่เวอร์ชั่นใหม่จะมีค่าสมาชิกรายปีอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อปี หรือจะจ่ายรายเดือนที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน สำหรับการยกเลิกให้ไปที่ Setting Subscription เลือก KineMaster O คลิก Cancel Subscription คลิก Confirm ซึ่งเรายังสามารถใช้งานได้จนกว่ามันจะหมดอายุ โดยแอปที่ผมจะนำมาใช้งานแทน KineMaster ก็คือ LumaFusion ซึ่งแอปนี้มีทั้งเวอร์ชัน iOS และ Android จ่ายเงินแค่ครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ตลอดไม่ต้องต่ออายุรายปี แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปตัดต่อที่หลายๆช่องแนะนำให้ใช้ ซึ่งสามารถศึกษาวิธีใช้ได้จากหลายๆช่อง YouTube ใครที่ลองใช้แล้วติดใจก็มาแชร์ประสบการณ์บอกกันได้นะครับ